นายเฉลิมชัยศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก หรือกพอว่าที่ประชุมรับทราบความก้าวหน้าการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรใน อี อี ซี ซึ่งกระทรวงเกษตรมอบหมายให้ทางสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร เป็นหน่วยงานประสานหลักในการจัดทำแผนพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ อี อี ซี ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก เพื่อเป็นกรอบในการพัฒนาภาคเกษตร ให้เชื่อมโยงกับการพัฒนาภาคอุตสาหกรรมและภาคบริการในพื้นที่ อี อี ซี โดยเป้าหมายแผนพัฒนาการเกษตรในพื้นที่ อี อี ซี มุ่งพัฒนาภาคเกษตรให้เกิดรายได้ไม่น้อยกว่าภาคอุตสาหกรรม ซึ่งจะเป็นต้นแบบในการพัฒนาด้านเกษตรสมัยใหม่ของประเทศ ตามแนวคิดตลาดนำการผลิตหรือว่า Demand Pull และขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี โดยจะสนับสนุนพัฒนาคลัสเตอร์สินค้าสำคัญ อันได้แก่คลัสเตอร์ผลไม้ คลัสเตอร์ประมง คลัสเตอร์พืชพลังงาน คลัสเตอร์สมุนไพร และคลัสเตอร์ High Value Crops เช่น ปศุสัตว์ เพื่อเชื่อมโยงอุตสาหกรรม S-Curve และ New S-Curve รวมถึงสร้างกระบวนการพัฒนาและถ่ายทอดเทคโนโลยีเกษตร เทคโนโลยีชีวภาพการเกษตร พัฒนาระบบเกษตรสมัยใหม่ โดยใช้ระบบ เอ ไอ เพื่อตอบโจทย์ด้านการตลาด และยกระดับการผลิตภาคการเกษตรทั้งนี้การใช้พื้นที่ อี อี ซี เป็นต้นแบบปรับการทำเกษตรในรูปแบบทันสมัย จะเป็นโอกาสพัฒนาภาคเกษตรของประเทศไทย โดยสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้าการเกษตรอีกด้วย รวมไปถึงการจัดทำเขตเกษตรเศรษฐกิจ เพื่อกำหนดพื้นที่ผลิตสินค้าเกษตรตามความเหมาะสม สอดคล้องกับศักยภาพของพื้นที่ และตามความต้องการวัตถุดิบของภาคอุตสาหกรรม โดยต้องบริหารจัดการน้ำเพื่อรองรับความต้องการสำหรับอุปโภคบริโภค เกษตรกรรม อุตสาหกรรม บริการและการท่องเที่ยวอย่างสมดุล ซึ่งจะเป็นแพลตฟอร์มตัวอย่างสำคัญด้านการเกษตรของประเทศ ที่มุ่งประสงค์ยกระดับเกษตรกรให้มีรายได้ที่มีความมั่นคง เกิดประโยชน์กับภาคประชาชนในพื้นที่ อี อี ซี และจังหวัดใกล้เคียงต่อไป